ในเกม
ก็จะไปกินน้ำ
ROV
เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองไปทำดูนะครับ
กันอีกแล้วนะ ไหนฮีโร่ใหม่
ออกมาจะว่า
ไม่เห็นมีเลยฮีโร่ใหม่อะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะลองไปทำดูเลย
ไหนอยู่ไหนอะ
เมื่อ3 ปีผมปลูกต้นไผ่หลายๆต้นเลย
อยู่ไหน
ตอนนี้โตหมดแล้วครับโตจนกระทั่ง
มีไหม ไม่อะไรให้นะ
ฟาดหลังคาบ้าน
ไม่รู้รับยังไง
ลมพัดกับฟาดปีดฟาดปีดฟาด นอนไม่ได้สิครับ
What?
ไม้ปัดหลังคาเนี่ยมันทำให้แบบเรา
คือยังไงอะ
ย้ายบ้าน
เอ้ายังไม่ได้อ่านผู้เล่นมีโอกาสได้รับรางวัลพิเศษและสามารถต่อโอ้ยยังอ่านไม่จบเลย
มันถูกกว่า
ผู้เล่นได้รับส่วนลดพิเศษและสามารถลดราคาพิเศษได้
สักเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
กดปุ่มเล่นเพื่อลุ้นรางวัลใน ด้านในผู้ รับไปแล้ว
อีสานกับเห็ดเผาะทางใต้เนี่ย
กดปุ่มเล่น
เดี๋ยวไปดูที่นี่ ชายหาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับ
อ่ะ
เขาก็ไปหาเห็ดเผาะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้บอกว่าแพงมากนะถ้าเอาไปขายนะโลละ300-400นะ
อ่ะฮะ คือเราไม่มี
400
นั่นแหละ
ดูนะครับว่าบ้านคุณร้อยเอ็ดไหม นะครับที่นี่คืออำเภอ
เราไม่มีจบนะ
ชาวบ้านเขาก็ไป
แล้วกี่ cast เกมเหรอ
ครับ
แล้วกี่ cast เกมเหรอ
ใช่
เดี๋ยวได้เห็น
เยี่ยมเลยกด
ลักษณะไม้
ใช่เราไม่มีเหมือนเดิม
คือในป่าแห่งนี้มันมีทั้ง
ไอเทม โอเคเราไปเล่นกันเถอะ วันนี้จะมาเล่นอาเรนกัน
เห็ดเสม็ดนะครับ
อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ กดถูกหรือเปล่า
เขาบอกว่ามันก็มีเห็ด
ชู
เสม็ดเนาะ อันนี้เห็ดเสม็ด
อ่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่า
กดสิ กด กดไป เออ
มันก็ขึ้นในทรายเหมือนกันนะ
อาเรนนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าเสม็ดก็โลละ100นะแต่ถ้าเห็ดเผาะไปอยู่กลมๆแบบนี้นะ300-400นะ
นั่นหลังว่าเราไม่มี skin
เนี่ย
เรา สายฟรี
ว่านะ คล้ายๆแถวบ้าน นะคล้ายๆกัน
อร่อยมาก
ครับไปฟังชาวบ้านดูนะฮะ
อันนี้เอาไปแล้วก็ไป ตัดให้สะอาด ตัดตีให้สะอาดแล้วก็ลวก ลวกแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นปีเก็บให้แห้งไว้นะ
<laughs> หิวแล้วสิ
เห็ดทั้งหลายแหล่เนี่ยป่าในธรรมชาติมันก็จะมีให้เรากิน
เราจะหลีกเลี่ยงคลิกซี่
ก็ทาน ใครได้ทานก็ถือว่า ไม่เสียทีเพราะว่า คอยนั่น
ถ้ามันเข้าไปแล้วก็ โอเคมาเลยมาเลยโอ้โหระยะใกล้โอ้แล้วไม่นะไม่นะไม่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 
แต่ว่าเป็นธรรมชาติก็มีคน แจกคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าอาหารตามฤดูกาลเนาะภาคเหนือภาคใต้
เฮ้ยจับเข้าไปทำไมล่ะเฮ้ย
บอก
โอ้หงุดหงิดตัวละครตัวเองแล้วนะ จืบโอเค
กลับบ้านแล้วเด้อ
มาต่อการดูเลือด
ไปหาเขากินครับ เราจะเรื่อง
ตอนนี้เราต้องการดูดเลือดด่วนๆ
โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูดเลือดได้ดูดไปนานละ <coughs> แต่ตอนนี้มัน ลดความเร็ว ของศัตรู มันคือการแดดนั่นแหละ แต่ลดความเร็วศัตรูเยี่ยม ตายไปซะ เฮ้ย ตัวนี้ขอตัวนี้ขอ ตัวนี้ขอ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 เย้ ดูดเลือด
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
มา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  ก็มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิ
มีอะไรครับ ทำไมไม่เปิด
โอ้ยเน็ตกาก อ้อม อ้อมจุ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  มาครับมาครับคุณจะไปไหนคุณจะไปไหนครับ คุณจะไปนะโอ้แดดผิด เน็ตมันกาก ว้าย อะไรอ่ะ โอ้ไม่ทันไม่เถอะ โอ้ ไม่แนะนำเลย แดดทีนึงก็แดด ตอนนี้ไม่แนะนำ ระยะ ไกลอย่างแวน ใครเล่นแวนไม่เป็นก็เล่นตามถนัดแหละ skill เนี้ยโหดสุด skill ulti ตอนแรกที่เราเล่น อาเรนอะ มันนี่ เล่นโหดนะทีหลังที่มาเล่นอะ ทีหลังที่มาเล่นนะ มานี่
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ขี้โกงอะแน่จริงก็มาใส่เดียวดิ
ด้วยความ
อย่าใช้ป้อมดิอย่าใช้ป้อมดิ
ความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ถ้าใช้ป้อมหรือใช้ป้อมมั่ง Shut down โหสักที อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อู้ หลอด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 
รื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
มันมามันมา มันมามันมา มันมา เอา มาผิดทางอ๋อ อาหา โอ้ยเกลียดเน็ตกากนี่จริงๆ โหดูดิสีแดง200 ms จะไปเล่นได้ยังไง
ธงชาติและ
มันทนไม่ไหวละ มันทนไม่ไหวละ
อิสระของบรรพบุรุษไทย
ต้องเปิดคอมโบ
ด้วยกันก่อน
มานี่อย่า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 โว้ย เริ่มละ หัวเริ่มร้อนละ ตัวนี้กาก บอกเลยสำหรับเราอะกาก ชื่อป้อมป้อมแตกไปซะยูฮู ทีนี้ล่ะไม่มีป้อม แต่มันมีป้อมมันนี้ โอ้ยเกือบ ถ้าทำแบบนั้นแล้วก็จะทำแบบนั้นบ้าง มาสิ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  น่าจริงมาดีน่าจริงมา เออในที่สุดก็แก้แค้นให้ตัวเองได้แล้ว ฉันต้องการความเร็วโจมตี ความเร็วความเร็วความเร็วฉันต้องการความเร็วเข้าใจ
ได้เวลาออกไปท่องโลกกว้างแล้วก็เรียนรู้ดินแดนอันน่ามหัศจรรย์ในสีสันนี้พร้อมๆกันแล้วครับ
น่าโมโหซะจริงๆ ตัวละครกากาก
ผจญภัยในไทยยักษ์ครับ
สวรรค์แดนเกาะที่มาพร้อม
15-5
สวยที่สุดและฟ้าดิบชื้นเขตร้อนที่ให้เมียผลจีบพบกับลิงเจ้าเสน่ห์เต่าหายาก
อ้ออีกนาน
สวัสดีครับผมอยู่ที่ไหโข่ เมืองหลวงของไหหนาน มณฑลที่เล็กที่สุด นี่คือเกมที่อยู่เขตร้อน ผมกำลังไปตามรอยฮีโร่ของผมจอห์นไวท์เฮด นักสำรวจชาวอังกฤษคนที่ค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ๆมากมาย เขามาที่นี่กว่า 100 ปีมาแล้ว ในปี 1899 ไวท์เฮดได้บันทึกรายละเอียดการ
มา
เอาไว้ ผมจึงสามารถเปรียบเทียบไหหนานในปัจจุบัน
มาสิมาสิ แน่จริงก็มาสิ
กับในอดีตได้ว่าเป็นยังไง ในปี 1899 เกาะแห่งนี้ขึ้นชื่อในทางลบว่าเป็นแหล่งของไข้มรณะ
ไปไปโอ๊ย
แน่นอนว่าไวท์เฮดไม่ได้ชอบที่นี่ครับ เขาเขียนไว้ว่าทั้งประตู
ตายไปซะ
รั้วเป็นอีกสถานที่ที่น่าอนาถ ที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆครับ
ตลอดละมันใช้ เราเนี่ยเขาป้อมตลอด
ไหหนานมี
ตัวละครเราเนี่ยเขาป้อมตลอดละไม่ได้บังคับเลย
สำหรับผู้มาพักผ่อนได้มาหลบลมหนาวจากจีนแผ่นดินใหญ่เมืองซานย่าทางใต้ของเกาะไหหนานที่เต็มไปด้วยชายหาดและโรงแรมหรู มาดูกันว่าผมจะหาสัตว์ในสวนของโรงแรมริชคาร์ลตันที่แขกส่วนใหญ่มักจะมองข้ามกันได้ไหม ผมมักจะเห็นนะครับว่าเรามองไปตาม นี้ก็ดูว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง
มีคีย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะมีแหละ
นี่คือกิ้งก่า ผมมั่นใจมากว่าไวท์เฮดน่าจะเคยเห็นนะครับ มันใช้ชีวิตได้ดีในสวนที่เลี้ยงสร้างขึ้นอีกชื่อหนึ่งของมัน
ง่ายเกิน
กิ้งก่าสวนตัวผู้มีสีสันสว่างสดใสกว่าตัวเมียมาก นั่นจึงทำให้พวกมันมีชื่อสามัญ
อยู่ด้วยกันก่อน
นี่คือตัวผู้ที่กำลังหาคู่
มาอยู่ด้วยกัน มาอยู่ด้วยกันก่อนสอง เอา
แค่
ไม่น่าได้แล้ว เอื้อ
เพราะในฤดูผสมพันธุ์พวกมันจะกลายเป็นสีที่ไม่ค่อยสีแดงครับ
แวนอะให้ 3 รุม 1 หรืออะไรก็ได้ แต่เนี่ย
เหมือนกิ้งก่าคาเมเลียนกิ้งก่าคอแดงก็เปลี่ยนสีได้
1 รุม1พอ
แม้พวกมันจะจัดอยู่ในกิ้งก่าอีกกลุ่มที่ต่างกันไปเลย
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย